สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ kteen แล้วนะคะวันนี้ kteen มาอยู่ในมินิเกม Best War นั่นเองนะคะในเซิร์ฟ Apple Craft นะคะคือเพื่อน kteen แนะนำมานะคะ kteen ก็มาเล่นเนาะความจริงเล่นกับเพื่อนแหละแต่ว่า หาเพื่อนไม่เจอนะคะไม่รู้เพื่อนไปไหน <coughs> เพื่อนน่าจะอยู่สีอื่นนะคะ kteen ยังไม่บอกนะคะเพื่อน kteen เป็นใครเนาะเดี๋ยวก็เจอกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้เข้ามาเล่นหรือเปล่าแต่ kteen เห็นเขาแวบๆอยู่อะ เรือจะเป็น อีกคนนึงก็ได้นะคะแต่ skin เหมือนกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่นายจะต่อไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคตายเป็นตาย เราไปบ้างดีกว่านะคะ อันนี้มา ตามมาเอาไป เอาไปไอ้นั่นข่มเขาเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก แค่ข่มเฉยๆ เอา เกิดที่เหล็ก เหล็กไม่เกิด เป็นกลับ โอเคไม่เกิดก็ไม่เกิด นี้สี่อันพอดี มีแค่หนึ่งอันเองอะ ผิดมากตอนนี้ จะต่อไปเลยเพื่อน คลิปนี้อาจจะสิบห้านาทีเลยก็ได้นะคะ อืม ชุดเราก็ยังไม่ได้ใส่นะคะแค่เอาไปข่มเขาเฉยๆ แลกเลยเดี๋ยว อาหารละกัน โอเคนะคะส่วนอันนี้แลกเป็นกล่องเนาะ ใครจะว่าว่ากากก็ได้นะคะคิรินกากจริงๆค่ะ ยอมรับนะคะ สีเขียวอยู่นู่น โอเคเพื่อนบุกเลยเราอยู่สีเหลืองนะคะ kteen เป็นอะไรมากกับสีเหลืองปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเขามีชุด เราไม่มีเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ การไปยุ่งกับเขามันไม่ดี เว้ยทำไมเพื่อนเราเก่งอย่างเลยอะ pickaxe ฟาดหน้าเขาอะ แต่เราไม่เอานะคะเราไม่อยากไปยุ่งเราไม่อยากเกี่ยว โอเคเดี๋ยวเราไปสมทบอีกทีเนาะ ไม่เก่งแล้วโอ้โหมาละ มาละมาแล้วด้วย เพื่อน เราไม่ตายทำไม ไโอเคค่ะ ก็ตกตายเหมือนกันหมดแล้วนะคะ มาแล้ว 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 ตูตาย ตายจริงๆ ไม่น่านะคะ น่าจะเก็บเหล็กไว้เนาะให้เพื่อน เคทีเป็นคนที่แบบดวงซวยมากอะ คือจะว่ากากก็ได้ กากจริงๆ เดี๋ยวอาหารเรายังไม่แลกนะคะ เพราะว่าแลกไปก็เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวก็ตายอีก เราจะไม่บุกแบบโง่ๆเลยนะคะ คือวิ่งไปเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้ เราไม่ใช้หรอก ไม่ต้องห่วง อ่าไป แค่นี้ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ อาจจะมีเสียงไออะไรอย่างนี้เนาะ อุ๊ย อะไร What อะไรอะ คือเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้ยังไม่รู้ตัวเลย ทีมอื่นมาเรายังไม่รู้เลย ตาย ว่ากากก็ได้ไม่ว่าเลยคราวเนี้ย ขอเวลาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เอาละค่ะ เราก็มาอยู่ด่านต่อไปแล้วเราหวังว่าคนจะไม่เจอแบบพวกแบบเกรียนๆมาลุมเราอีกนะคะ เราไม่เอาแล้วนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆอะ เจอแต่พวกเกรียนๆมา หมดอารมณ์จะเล่นเลย พวกเกรียนก็เกรียนจริงๆ ขออุดเตียงไว้ก่อนเลย โอ้โห เขามีความรวดเร็วในการอุดค่ะ เยี่ยม ต้องอย่างนี้สิ ถึงสมเป็น วี ไอ พี หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราชมเขาไว้ก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว ขึ้นมาได้ไงอ่ะ อ่านี่ ลงละ นี่นายก็ยืนอ้ำอึ้งอยู่ได้เป็นไร โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบโหดเลยนะคะ โหดสุดๆ ไม่มีของอะไรไปเลยแม้แต่อย่างเดียว ไป เป็นไง โหดมาก โหดสุดๆ อ่ะ แล้วฉันจะมากดค้างไว้ทำไม โอเคนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้ดีไหม จำเถอะ ไม่มีเวลาคิดละ โอ้ ไม่รู้นะคะว่าตัวปลอมหรือตัวจริงนะคะ เต้ เอ็กเซนไฟเออร์ นะคะ ถ้าตัวจริงก็มีหวังตายแน่นอนค่ะ หุย หุย เธอ ต่อเร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารอต่อ โอ้โห ชัดเจนครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เจอแล้วครับ สองคนเลย ใช่เปล่าอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยตกใจ ระวังนะเธอ เราไม่มีของอะไรสู้เขาเลยนะ นี่เธอใส่ชุดเกราะสองชุด ไว้ขู่เขาเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนเราเทพค่ะ เพื่อนเราเก่ง เดี๋ยวขอเวลาต่อแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดจริงๆขึ้นมา kteen ตายแน่นอน โอเคค่ะ ก็หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่นะ จะบอกว่านานแสนนานก็ไม่ได้ ปรากฏว่าทีมเราเทพจริงๆค่ะ สุดยอด kteen ไม่ได้ทำอะไรเลย ยกเว้นเป็นตัวถ่วง ใช่หรือเปล่า ไม่แน่นะคะ ก็ที่มาอยู่กับเราหรือว่าเราไปอยู่กับเขาเนี่ย คือมีแต่คนเทพๆทั้งนั้นอะคือ kteen กากอยู่เนี่ย kteen ก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็คือสร้างอันนี้ kteen สร้างคนเดียวหมดเลยเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างไว้ทำไมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเก็บเอาแล้วกันนะ แอบเก็บแอบเก็บ เราเป็นพวกแอบเก็บ โอเคค่ะ ทองไม่เกิดสักทีเลย เกิดเร็วๆสิทองเอ้ย โอ้โหเพื่อนเรา เฮ้ยโหดไปไหนสายโหดมาเหรอ โหดมากอะ่ะ คือไปตบเขาถึงฐานนะพูดง่ายๆ ทองก็ไม่เกิด คนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น วี ไอ พี นะ ที่เคนทีนดูเนาะ โอเคค่ะ อ่ากว่าจะเกิด ทองหนึ่งก้อน อ่า อ่าได้ทองละ แค่ได้ทองแค่นี้ฉันก็พอใจละ ขออีกได้ไหมอ่ะ ขอทองอีกได้ไหม ไม่เอาดีกว่านะคะ กัน เดี๋ยวเข้ามาตีตูด เจ็บ นะคะ โอ้โห ตกใจเพื่อน อุดเพื่อ อุดเพื่อ มีคำถามแค่นี้แหละ อุดเพื่อ ก็เพื่อนกลับบ้านได้เหรอ <coughs> โอเคนะ ดีไม่ดีเราอาจจะไปแลกธนูนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะว่าสีก้อนแลกอะไรได้บ้าง มีคน เอ๊ะเหลือทองไว้ให้เราด้วย ฮือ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 เยี่ยม ธนูใช้ทองไปก้อน เวน ต้องไปเก็บทองมาอีกก้อนหนึ่งอะ กลัวตายอะไม่ใช่อะไรกลัวตายอย่างเดียว โอ้โห ดูเพื่อนมันอุด ดูมันอุด มันกะจะทำอะไรเนี่ย โอเคนะคะ เรียบร้อย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอซ่อนกล่องแป๊บแล้วกันเนาะ ขอทำกล่องซ่อนแป๊บหนึ่งอัน โอเค โอเค คืน โอเคนะคะ ตรงไหนดี กล่องซ่อนเราเราขอไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจำได้นะมันจะมีนะ เฮ้ย อะไร ตกใจหมด โอเค ซ่อนธนูไว้นะคะ ไป โอเค ไม่มีใครเห็น ไม่เห็นแน่นอนค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการซ่อนธนูนะคะ ขอบคุณที่คนที่มีดาบแล้วแลกเอาไว้นะ คือเรากากเราก็รู้ตัว <laughs> แต่ก็โชคดีหน่อยนะคะ ที่เราได้อยู่ทีมคนเก่งเนาะ ถ้าเราไม่ได้อยู่นี่มีหวังเราตายแน่เลย โอ้ดูเพื่อนเรา โหดไปไหน โอเคค่ะ ได้ทองละ สมใจละ โอเค มันเป็นธนู infinity ใช่ปะ ถ้าจะใช่นะคะ เอาเพื่อนตายเหรอ เฮ้ย อย่ามาขโมยธนูนะ เรารู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจเพื่อนเลย ตอนนี้ เหมือนเพื่อนมันจะขโมย ยังไง เอ๊ยยังอยู่ อะไรนึกวะ โอเคนะคะ ชึบ เชงเวง มา มาดูกันนะคะว่า Infinity ไหม <coughs> เดี๋ยวนะ Power Unbreak ไม่มีไฟอ่ะ สงสัยต้องเยอะกว่านี้นะ ถึงจะมีไฟเนาะ ไหนๆก็ไหนๆมาละ เก็บทองเพื่อเป็นรางวัลแก่ตัวเองนะคะ โอ้ยสีฟ้ากันแน่นหนามากอะ สงสัยน่าจะกันสีเรานะคะ ไม่มีใครกล้าไปทุบเตียงเลยเหรอ มีแต่คนกลัวชีวิตนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะจบแล้วอีกไม่ช้าแน่นอน เพราะเราอยู่กับเพื่อนดีๆ ทั้งนั้นเลย ใช่ไหม เฮ้ย เราเพื่อนนาย อย่าอื่น อย่าอื่น เฮ้ย เราเพื่อนกัน ขอดูหน่อย อันนี้ power เอา มันก็ไม่มีทางนั้นอะว่าตรง เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองนะคะ โอเคค่ะ Infinity ใช้ได้ใช้ได้ ทองแปดก้อนเก็บไว้ให้เพื่อนนะคะ ไหนๆเพื่อนก็อุตส่าห์มีน้ำใจเหลือทองให้เรา ตอนนี้เราก็ต้องมีน้ำใจให้เพื่อนนะคะ ค้าไว้ห้ามใครใช้นะทองแปดก้อนอะโอเคค่ะ เหลือ สีน้ำเงิน มาดีโผล่มา โผล่มา อีเหี้ย มันไม่โผล่มานะคะ มันโผล่แหละ แต่ว่าเคทีไม่ได้เล็งมัน สักเท่าไหร่ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ อ๋อ มันอยู่โน่นนะ เพื่อนโหดอะมากด้วย วิ่งไปเลยอะ วิ่งไปแบบไม่คิดนะ เอ้ย แต่นี่ก็โหดเหมือนกัน ฆ่าเพื่อนเราได้ เชื่อ เอ้ยด้วยความเงียบสงัดนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ มันอุดได้แบบกวนตีนมาก อ้าว เวลาหมด โอเคนะคะ เวลาหมดเนาะ สีเราชนะนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ดีงามพระรามแปดนะคะ ก็ ถือว่าสีเราชนะแหละ เดี๋ยวขอรับแป๊บนึง ถ้าจะให้พูดตรงๆ เคทีไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ก็โหลดนานจัง เคทีช่วยก็แค่ต่อสะพาน แลกธนู แต่ว่าแลกธนูนี่ก็ไม่ได้ใช้นะสุดท้ายอะ ยิงก็ยิงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่โดนด้วย นะคะ ก็ โอ้ ห้องว่าง เหลือโดเดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า มัน นานแล้วเนาะ ตั้งจะสิบห้านาที บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ